ครับสวัสดีครับ กับผมนายบานบุญกำนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านบัวหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ บ้านบัวหมู่ที่สี่เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบระดับประเทศนะครับ ครับก็เกี่ยวกับได้ที่ในชุมชนนะครับได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้นะครับ ตอนนี้ในหมู่บ้านนะครับมีความสุขโดยรวมคือหมู่บ้านมั่งมีศรีสุขอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ก็โดยการร่วมการพัฒนานะครับคือกรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็ร่วมทั้ง พัฒนาชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาแล้วก็พัฒนาชุมชนจังหวัด พะเยานะครับก็ได้ร่วมกันพัฒนานะครับแล้วก็คนในชุมชนบ้านบัวหมู่ที่สี่นะครับแล้วก็ทีมงานของตำบลนะครับครับก็ถ้าเกิดตอนนี้นะครับเกิดเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้นแบบนะครับก็มีคณะศึกษามาดูงานสี่ร้อยกว่าคณะนะครับตอนนี้ ตอนนี้ความสุขของในชุมชนก็อยู่ในเกณฑ์ มั่งมีศรีสุขอยู่เย็นเป็นสุขนะครับจากการพัฒนา ของหมู่บ้านนะครับก็คือเรายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ตอนนี้เรามีการลดรายจ่ายนะครับในหมู่บ้านก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ผักปลอดสารพิษการทำนาเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับแล้วก็มีการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์แล้วก็มีการเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นบ้านทุกหลังคาเรือนนะครับแล้วก็มีการ ทำแก๊สชีวภาพนะครับก็ซึ่งตอนนี้เราใช้มูลสัตว์นะครับที่นี่เรามีวัวอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าตัวนะครับแล้วก็มีการใช้แก๊สชีวภาพนะครับแล้วก็มีการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนครับที่นี่มีป่าไผ่อยู่ประมาณห้าร้อยกว่าไร่นะครับไม้ไผ่เนี่ยถ้าขายเป็นลำตกลำละสิบบาทถึงสิบห้าแต่ที่นี่มาแปรรูปมาสานเข่งสานซุมไก่ไม้หนึ่งลำนะครับจะสานเข่งเบอร์สองได้อยู่หกใบใบละสิบห้าบาทนะครับไม้หนึ่งลำจะได้อยู่ประมาณแปดสิบบาทนะครับแล้วก็ที่นี่ก็ไม่ต้องไปหางานข้างนอกทำนะครับเรามีอาชีพหลักก็คือการทำนาอาชีพเสริมของเราคือการจักสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่สานเข่งและสุ่มไก่นะครับชุมชนบ้านดอกบัวนะครับหรือบ้านบัวนะครับเราใช้ยึดหลัก ความสามัคคีแล้วก็ใช้เวทีประชาคมนะครับมีการเวทีแลกเปลี่ยนแล้วก็มีการติดตามประเมินผลอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ การพัฒนาของเราเราจะใช้แผนของหมู่บ้านนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับจนกระทั่งให้หมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งแล้วก็สามัคคีนะครับ ก็หน่วยงานที่ภาคีนะครับก็จะมีตั้งแต่ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็สาธารณสุขนะครับเกษตรกศนประมงปศุสัตว์พัฒนาที่ดินนะครับชลประทานอุตสาหกรรมนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ พัฒ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่เข้ามาร่วมขับเคลื่อนเอาจริงเอาจังนะครับก็เลยเกิดเป็นหมู่บ้านที่การพัฒนาแบบยั่งยืนนะครับ ครับก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ร่วมภาคี ร่วมกับในชุมชนบ้านบัวหมู่ที่สี่ที่ที่ประสบความสำเร็จที่เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับต้นแบบระดับประเทศนะครับครับก็ขอขอบคุณครับ